สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษากรุงเทพมหานครเขตหนึ่ง ภายใต้การกำกับดูแลของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน จัดตั้งขึ้นตามประกาศกระทรวงศึกษาธิการ เรื่อง การกำหนดและแก้ไขเปลี่ยนแปลง เขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษา วันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ บริหารงานโดยการนำของนายนิยมไผ่โสภา ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษากรุงเทพมหานครเขตหนึ่ง นอกจากนี้ ยังมีการกระจายอำนาจในการบริหารจัดการ สู่กลุ่มโรงเรียนในสังกัด จำนวน หก กลุ่มโรงเรียน ทำหน้าที่สนับสนุนการจัดการศึกษาของโรงเรียนในสังกัด จำนวน หกสิบเจ็ด โรงเรียน ครอบคลุมพื้นที่ ยี่สิบสาม เขตปกครองของกรุงเทพมหานคร พัฒนาข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษาในสังกัด จำนวน ห้าพันสี่สิบสี่ คน และจัดการศึกษา เพื่อสร้างนักเรียนในสังกัดจำนวน หนึ่งแสนสามพันสามร้อยหกสิบสอง คน ให้เป็นพลเมืองที่มีคุณภาพ โดยสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษากรุงเทพมหานครเขตหนึ่ง กำหนดวิสัยทัศน์เป็นองค์กรคุณภาพ มีมาตรฐานการจัดการศึกษาด้วยนวัตกรรมที่หลากหลาย สู่เป้าหมายความเป็นหนึ่ง เพื่อร่วมยกระดับคุณภาพของการศึกษา เต็มกำลังความสามารถ ภายใต้แนวทางการทำงาน จับมือไว้แล้วไปด้วยกัน ตามนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ คือ เรียนดีมีความสุข จากการวิเคราะห์สภาพของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษากรุงเทพมหานครเขตหนึ่ง SWOT Analysis พบว่าจุดอ่อน Weakness ด้านการบริการและผลผลิต เอส ทู Service and Product ในการจัดการศึกษาของสถานศึกษาในสังกัด คือ ความแตกต่างตามบริบทของสถานศึกษาในสังกัดระหว่างสถานศึกษาคุณภาพสูงชั้นนำ และสถานศึกษาขนาดเล็ก โดยมีอุปสรรค Threat คือด้านสังคมและวัฒนธรรม S Social and Culture ที่เกี่ยวข้องกับการขยายตัวของสถานศึกษาขนาดเล็ก คือ ประชากรวัยเรียนในเขตพื้นที่บริการ มีลดลงเนื่องจากการลดลงของการเกิดของประชากร และค่านิยมในการส่งบุตรหลานเข้าเรียน ในสถานศึกษาที่มีชื่อเสียง ซึ่งมีคุณภาพการจัดการศึกษาที่สูงกว่าสถานศึกษาขนาดเล็ก ทางเขตจึงให้ความสำคัญกับการยกระดับคุณภาพ การจัดการศึกษาของสถานศึกษาขนาดเล็ก ซึ่งมีเป็นจำนวนร้อยละ ยี่สิบเก้าจุดแปดห้า ของสถานศึกษาในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษากรุงเทพมหานครเขตหนึ่ง จึงได้จัดทำโครงการยกระดับคุณภาพ การจัดการศึกษากลุ่มโรงเรียน Smart Startup School ทรี เอส โดยมีสถานศึกษาที่เป็นกลุ่มเป้าหมายจำนวน ยี่สิบสี่ โรงเรียน เพื่อสนับสนุนและส่งเสริมการดำเนินการของสถานศึกษาขนาดเล็กในสังกัดให้มีประสิทธิภาพ เกิดประสิทธิผลตามนโยบายที่กำหนด โครงการดังกล่าว มีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริม สนับสนุนการพัฒนาหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน สนับสนุนการพัฒนาระบบบริหารและกระบวนการจัดการเรียนรู้ของสถานศึกษาในสังกัดที่เป็นกลุ่มเป้าหมาย ให้เป็นไปตามแนวทางของโครงการโรงเรียนมาตรฐานสากล สอดคล้องกับบริบทของสถานศึกษาและชุมชน พร้อมทั้งสนับสนุนการใช้ทรัพยากรร่วมกันของสถานศึกษาในสังกัดที่เป็นกลุ่มเป้าหมาย โดยการจัดทำคลังสื่อการเรียนรู้ เพื่อยกระดับคุณภาพ การจัดการศึกษา และประเมินผลการดำเนินงานของสถานศึกษาในสังกัดที่เป็นกลุ่มเป้าหมายให้มีประสิทธิภาพ เกิดประสิทธิผลตามที่กำหนด โดยผลที่คาดหวังคือ สถานศึกษาในกลุ่มโรงเรียน Smart Startup School ทรี เอส จำนวน ยี่สิบสี่ โรงเรียน เกิดการพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา ระบบบริหาร และการจัดการศึกษา ซึ่งจะนำไปสู่การทำให้ผู้เรียนได้รับการศึกษาที่มีคุณภาพตามมาตรฐานสากล มีทักษะการเรียนรู้และทักษะที่จำเป็นของโลกศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด สอดคล้องกับคุณภาพของผู้เรียนตามมาตรฐานการศึกษาของชาติ การส่งเสริมการจัดการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ หน้าที่พลเมือง ศีลธรรม และการปกครองในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษากรุงเทพมหานครเขตหนึ่ง ได้ร่วมกับนักศึกษาวิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักรรุ่นที่ หกสิบหก หมู่ช้าง และบริษัทไทยเบฟเวอเรจจำกัดมหาชน จัดทำโครงการปลูกความเป็นไทยในหัวใจเยาวชน โดยน้อมนำหลักการทรงงานและศาสตร์ของพระราชา ของพระบาทสมเด็จพระชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร และบรมราโชบาย ด้านการศึกษาของพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว คือ มุ่งสร้างพื้นฐานให้แก่ผู้เรียนสี่ด้าน ประกอบด้วย หนึ่ง มีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง สอง มีพื้นฐานมีชีวิตที่มั่นคง มีคุณธรรม สาม มีงานทำ มีอาชีพ และ สี่ เป็นพลเมืองดี มาเป็นหลักการสำคัญในการดำเนินโครงการ สำหรับโครงการปลูกความเป็นไทยในหัวใจเยาวชน มีวัตถุประสงค์คือ หนึ่ง เพื่อส่งเสริม สนับสนุน การจัดการเรียนรู้รายวิชาประวัติศาสตร์ หน้าที่พลเมืองและศีลธรรม ในการน้อมนำพระบรมราโชบาย ในหลวงรัชกาลที่ สิบ โดยใช้แนวคิด ซอฟต์พาวเวอร์ สู่การจัดกิจกรรม การเรียนรู้ตามแนวคิด การจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning ในสถานศึกษา สอง เพื่อส่งเสริม สนับสนุนนักเรียนให้มีความรู้ ความเข้าใจ เจตคติที่ดี มีจิตสำนึกที่ดี และมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ตามพระบรมราโชบาย ด้านการศึกษาในหลวงรัชกาลที่ สิบ ทั้ง สี่ ด้าน สาม เพื่อส่งเสริม สนับสนุนให้สถานศึกษา มีแนวทางการดำเนินงาน มีส่วนร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง และภาคีเครือข่าย ในการน้อมนำพระบรมราโชบาย ด้านการศึกษาในหลวงรัชกาลที่ สิบ สู่การพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียน ซึ่งมีกลุ่มเป้าหมายประกอบด้วย หนึ่ง ครูผู้สอนรายวิชาประวัติศาสตร์ไทย จากสถานศึกษาสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษากรุงเทพมหานครเขตหนึ่ง สอง ตัวแทนนักเรียนจากสภานักเรียนของสถานศึกษา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษากรุงเทพมหานครเขตหนึ่ง ในการดำเนินงานโครงการปลูกฝังความเป็นไทยในหัวใจเยาวชน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษากรุงเทพมหานครเขตหนึ่ง มีกระบวนการดำเนินงานตามโครงการปลูกฝังความเป็นไทยในหัวใจเยาวชน ประกอบด้วย สี่ ขั้นตอน คือ รู้ รัก สำนึก และแทนคุณ โดยมีรายละเอียดดังนี้ ขั้นที่หนึ่ง รู้ เป็นการส่งเสริมให้เยาวชนได้เรียนรู้เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ ตัวตนความเป็นคนไทย เช่น ศิลปวัฒนธรรม และขนบธรรมเนียม ประเพณี เอกลักษณ์และอัตลักษณ์ไทย โดยการอบรมนักเรียนแกนนำ จิตอาสา สร้างความเข้าใจ ปลูกฝังความรักชาติ และเป็นแกนนำทำดีเพื่อสังคม และการอบรมครูประวัติศาสตร์ เน้นการสอนแนวใหม่ ที่เน้นให้ผู้เรียนเป็นผู้ที่สร้างองค์ความรู้ ขั้นที่สอง รัก เป็นการส่งเสริมให้เยาวชน เกิดแรงบันดาลใจ ที่จะรักษาและหวงแหนความเป็นไทยในแต่ละพื้นที่ ค้นคว้า เรียนรู้เพิ่มเติมเชิงลึก ทั้งในเรื่องของเนื้อหา และการสื่อสารอย่างมีประสิทธิภาพ โดยการจัดการประกวดคลิป หรือการประกวดสุนทรพจน์ประวัติศาสตร์ชาติไทยแนวใหม่ ขั้นที่สาม สำนึก เป็นการส่งเสริมให้เยาวชนสำนึกรักบ้านเกิด ผ่านการลงมือลองปฏิบัติจริง โดยการจัดประกวดต้นแบบเยาวชนไทยหัวใจรักชาติ หรือจัดทำแอปพลิเคชันหรือสื่อในการเผยแพร่ให้กับบุคคลทั่วไป ขั้นที่สี่ แทนคุณ เป็นการทดแทนคุณแผ่นดิน สร้างประโยชน์ให้กับประเทศในมิติความมั่นคง สี่ ด้าน คือ การเมือง เศรษฐกิจ สังคม เทคโนโลยี และการทหาร โดยการสร้างเครือข่าย แหล่งการเรียนรู้เชิงประวัติศาสตร์ จัดตั้งชมรมเยาวชนไทย หัวใจรักชาติ โครงการปลูกความเป็นไทยในหัวใจเยาวชน ประกอบด้วยกิจกรรมหลัก สี่ กิจกรรมดังนี้ หนึ่ง กิจกรรมอบรมนักเรียนแกนนำ สร้างคนดีด้วยประวัติศาสตร์ สร้างชาติด้วยอุดมการณ์ โดยมีนักเรียนที่เข้าร่วมกิจกรรม จำนวน สองร้อยสิบสอง คน จากสถานศึกษาในสังกัด จำนวน หกสิบเจ็ด โรงเรียน ส่งผลให้นักเรียนแกนนำที่เข้าร่วมกิจกรรม มีความรู้ ความเข้าใจ เจตคติ และจิตสำนึกที่ดีต่อบรรพชน และบูรณกษัตริย์ไทย และมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ตามพระบรมราโชบาย ด้านการศึกษาในหลวงรัชกาลที่ สิบ และสามารถขยายผลสู่นักเรียนกลุ่มอื่นได้ สอง กิจกรรมการอบรมเชิงปฏิบัติการ ครูผู้สอนประวัติศาสตร์ในหัวข้อ การใช้แนวคิด หนึ่ง โรงเรียน หนึ่ง ซอฟต์พาวเวอร์ สู่การจัดกิจกรรมการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning โดยมีครูผู้สอนรายวิชาประวัติศาสตร์ จากสถานศึกษาในสังกัด จำนวน หกสิบเจ็ด โรงเรียน เข้าร่วมกิจกรรม ซึ่งมีผลผลิตคือ ครูผู้สอนรายวิชาประวัติศาสตร์ ที่เข้ารับการอบรมเชิงปฏิบัติการ สามารถใช้แนวคิด ซอฟต์พาวเวอร์ สู่การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ ตามแนวคิดการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning ได้ สาม กิจกรรมการอบรมนักเรียนแกนนำ และการลงพื้นที่ในการจัดทำผลงานวีดิทัศน์สั้น การสร้างซอฟต์พาวเวอร์ โดยใช้เอกลักษณ์ อัตลักษณ์ของชุมชน สู่ความเป็นตัวตนคนไทย โดยมีผลผลิตคือ นักเรียนแกนนำที่เข้าร่วมกิจกรรม มีความรู้และทักษะในการทำวีดิทัศน์สั้น และมีเจตคติที่ดีต่อการนำเสนอเอกลักษณ์ อัตลักษณ์ของชุมชนสู่ความเป็นตัวตนคนไทย สี่ กิจกรรมการประกวดวีดิทัศน์สั้น การสร้างซอฟต์พาวเวอร์ โดยใช้เอกลักษณ์ อัตลักษณ์ของชุมชน สู่ความเป็นตัวตนคนไทย ซึ่งมีสถานศึกษาในสังกัดส่งผลงานเข้าร่วมการประกวด จำนวน ห้าสิบสี่ เรื่อง จาก ห้าสิบสาม โรงเรียน โดยมีวีดิทัศน์สั้นได้รับรางวัลคุณภาพระดับเหรียญทอง จำนวน ยี่สิบสาม เรื่อง ระดับเหรียญเงิน จำนวน ยี่สิบ เรื่อง และระดับเหรียญทองแดง จำนวน สิบเอ็ด เรื่อง โดยนักเรียนที่ส่งวีดิทัศน์สั้นเข้าประกวด มีเจตคติที่ดีต่อการนำเสนอเอกลักษณ์ อัตลักษณ์ของชุมชน สู่ความเป็นตัวตนคนไทย
โครงการปลูกความเป็นไทยในหัวใจเยาวชน ซึ่งถือว่าเป็นโครงการที่ดีมากนะครับ จะเป็นจุดกำเนิดที่มีความสำคัญที่สอดคล้องกับนโยบายของท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการนะท่านพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบ
การดำเนินโครงการปลูกความเป็นไทยในหัวใจเยาวชน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษากรุงเทพมหานครเขตหนึ่ง ได้ขยายผลการดำเนินงานให้ครอบคลุมพื้นที่กรุงเทพมหานคร โดยมีประชุมผู้บริหารและคณะทำงานจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากรุงเทพมหานคร สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษากรุงเทพมหานครเขตสอง และประธานกรรมการอาชีวศึกษาจังหวัดกรุงเทพมหานคร เข้าร่วมการประชุมเพื่อขยายผลไปยังสถานศึกษาในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากรุงเทพมหานคร จำนวน สามสิบเจ็ด โรงเรียน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษากรุงเทพมหานครเขตสอง จำนวน ห้าสิบสอง โรงเรียน และสถาบันอาชีวศึกษาในเขตกรุงเทพมหานคร จำนวน สิบเจ็ด โรงเรียน ซึ่งกำลังจะมีการจัดกิจกรรม อบรมครูและนักเรียนแกนนำ เพื่อขยายผลโครงการในวันที่ หก ถึงวันที่ เจ็ด กรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ โรงเรียนสตรีวิทยา สอง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษากรุงเทพมหานครเขตหนึ่ง ได้ดำเนินการนิเทศ ติดตาม จัดการเรียนรู้ประวัติศาสตร์เชิงรุก Active Learning เน้นการใช้วิธีการทางประวัติศาสตร์ การใช้กระบวนการเรียนรู้แบบสืบเสาะ Inquiry Based Learning โดยมีแนวทางในการดำเนินการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ดังนี้ หนึ่ง การจัดการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ไทย เพื่อให้นักเรียนเกิดความรักและความภาคภูมิใจในความเป็นชาติ สอง การจัดการเรียนรู้ประวัติศาสตร์สากล โดยเชื่อมโยงกับพัฒนาการทางประวัติศาสตร์ของชาติไทย สาม การจัดการเรียนการสอนประวัติศาสตร์โดยใช้แหล่งเรียนรู้ สี่ การจัดการเรียนการสอนประวัติศาสตร์โดยใช้ชุมชนเป็นฐาน สำหรับการส่งเสริมคุณธรรมและจิตอาสา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษากรุงเทพมหานครเขตหนึ่ง ได้ประสานงานกับศูนย์ฝึกโรงเรียนจิตอาสา เก้าศูนย์สี่ บางเขน ในการส่งบุคลากรจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ผู้บริหาร ครูและนักเรียนจากสถานศึกษาในสังกัด เข้าร่วมกิจกรรมการฝึกอบรมและศึกษาดูงาน และขยายผลในการจัดกิจกรรมจิตอาสา เพื่อบำเพ็ญประโยชน์ให้กับชุมชน โดยรอบบริเวณสถานศึกษา ตลอดจนร่วมส่งเสริมการจัดกิจกรรมกับหน่วยงานราชการต่างๆ
มาร่วมปลูกความเป็นไทยในหัวใจเยาวชน สร้างอนาคตที่สดใสให้เยาวชนไทย เต็มเปี่ยมไปด้วยสามัคคีมีความสุข ด้วยหัวใจของความเป็นไทย